อันนี้คือไม้สอยที่สามารถยืดหดได้ยาวมากนะฮะ แต่น้ำหนักเบานะครับผมนี่เอาไว้สอยนี่นั่นได้ดีเลยนะครับ ถ้าเป็นไม้ไผ่หรือว่าไม้อย่างอื่นถ้าได้ยาวขนาดนี้บอกเลยนะครับ หนักมากนะฮะแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมยืดสุดให้ดูนะยาวมาก <laughs> แต่ว่าเบานะครับผมเบาแต่แข็งแรงนะฮะถ้าเป็นไม้ไผ่นะฮะถ้าเบาขนาดนี้หักนะฮะแต่อันนี้ เบาแล้วก็แข็งแรงมากนะฮะมันเป็นเกลียวนะครับ ถ้าเราจะล็อกให้แน่นก็หมุนเนี่ยแน่นเลยนะครับผมส่วนยืดนะเวลาปลดเกลียวออกมาดึงให้มันสุดปึ๊กแน่นปึ๊กเลยนะครับ ไม่หลุดเลยนะครับ ดีมากทุกคน ดีนะฮะดีจริง ๆ อันนี้ ยอมรับเลยว่าประทับใจมากๆนะครับ ดีจริง ๆ นะฮะ เอาไว้ติดบ้านเถอะครับนะฮะเอาไว้สอยมะม่วงสอยนี่นั่นได้หมดเลยนะฮะไม่พอนะฮะมันมีหัวตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถเลือกสั่งมาได้ว่าจะเป็นตะกร้อเก็บผลไม้ไหมหรือว่าตะขอสอยผลไม้ไหมหรือว่าเป็นเคียวอย่างผมนี้ก็ได้นะครับ มีสามแบบให้เลือกนะฮะส่วนความยาวนะครับ แล้วแต่อยากได้เลยฮะอยากได้ยาวแค่ไหนจัดไปนะครับผมอยากได้สั้นแค่ไหน จริงๆ สั่งมายาวๆเลยครับนะฮะเพราะว่าไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนัก เพราะว่ามันเบาอยู่แล้วนะครับใครสนใจจัดไปเลยตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะครับ